สวัสดีครับ กลับมาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ 6 มิถุนายน 2023 กัน Market Context เปลี่ยนไปหลายตัวนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ยูโร ตอนแรก Balance Area ของยูโรนะครับ อยู่ที่นี่ Balance High นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์พยายาม Break Out ขึ้นไป แต่ไม่สำเร็จนะครับ จากนั้น seller กลับเข้ามา Active เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าที่นี่คือ Good Trade Location สำหรับ Seller เอาราคานั้นลงมาสู่ Value Area Low แล้วก็หยุดที่นี่นะครับ และโดยความจริงที่ว่าตอนนี้ตลาดนั้นเทรดอยู่กลาง Balance Area เป๊ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับจำเป็นต้องรอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ Good Trade Location ซึ่งด้านบน Good Trade Location นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ Value Area High ขึ้นไปถึง Balance Area High ด้านล่างเริ่มต้นตั้งแต่ Initial Support ลงไปถึง Balance Area Low เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ เมื่อราคานั้นวิ่งไปที่ Good Trade Location เช่นวันศุกร์นะครับเบรกขึ้นไปได้เราจึงเห็น seller กลับเข้ามา Active แล้วถ้าใครเทรดบริเวณนี้ Reward to Risk Ratio ก็จะดีค่อนข้างมาก เพราะเรารู้ว่า Stop Loss เราวางไว้ใกล้นิดเดียวนะครับ แต่ว่า Target ก็คือด้านล่าง อย่างน้อยๆ น่าจะลงมาถึง Value Area Low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro สำหรับปอนด์ดอลลาร์นะครับ เมื่อวันพฤหัสเนี่ย short term เราเป็น imbalance up นะครับ แล้วตลาดนั้นมี balance area อยู่บริเวณนี้นะครับ จากนั้นวันพฤหัส break out ขึ้นไปเหนือ balance area แล้วก็อย่างที่บอกแล้วถ้า break ได้ target หลักคือ balance area high ของ 9 วันนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาขึ้นมาถึง seller กลับเข้ามา active ใครก็ตามนะครับ ที่ดูแค่เฉพาะ short term ว่าเป็น bullish นะครับ เพราะตอนแรก short term เนี่ยเป็น imbalance up แต่ต้องไม่ลืมดู medium time frame ด้วย มันยังเป็นเพียงแค่ balance phase อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งราคาขึ้นไปสูงเท่าไหร่ seller มีโอกาสที่จะกลับเข้ามา active มากขึ้นเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ good trade location แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น seller กลับเข้ามา active อีกรอบนึง เอาราคา back กลับลงมาค่อนข้างดีมาก เพราะฉะนั้น short term เป็น imbalance phase หรือว่า imbalance up ได้แค่ 2 วัน ตอนนี้กลับมาเป็น balance phase เหมือนเดิมแล้วนะครับ โดยเบื้องต้น balance area ของเราน่าจะอยู่ที่ 4 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเทรดอยู่ตรงกลาง balance area เป๊ะ เทรดยากนิดนึง เพราะเราจำเป็นต้องรอ good trade location ซึ่งถ้าสังเกตให้ดีนะครับ เราจะเห็นว่า shape ของ volume profile มันไม่ดีนะครับ แบบนี้เราเรียกว่า poor structure เพราะฉะนั้นก่อนที่ราคานั้นจะเบรกออกจาก balance area นี้มันมีโอกาสสูงมากที่จะ balancing อยู่ในกรอบ 4 วันนี้แหละนะครับ ไปสักพักหนึ่ง สิ่งที่เราควรเห็นนะครับ เป็น ideally ก็คือเราควรเห็น volume profile นั้นเป็น shape แบบนี้ ก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือภาพใหญ่ แต่ว่าอันนี้เป็น short term time frame นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ราคาจะ balancing อยู่นี้พักหนึ่งนะครับ จากนั้นลงมาด้านล่าง แล้วก็ balancing ตรงกลางพักหนึ่งนี่คือความยากนะครับของ summer market เพราะมีโอกาสสูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ใน range นะครับ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ ทองคำนะครับ ตอนแรกเรามี balance area short term 2 อันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไว้ ถ้าราคา break target คือขอบบนของ balancing area นี้ จะเห็นว่าหน้าตาคล้ายๆกับปอนด์ดอลลาร์นะครับ จากนั้น seller กลับเข้ามา active ก็เนื่องมาจากว่า medium time frame เราเป็น imbalance phase เพราะฉะนั้นตอนที่ break เมื่อวันพฤหัสนะครับ short term มาเป็น imbalance up แต่ imbalance up อยู่แค่ 2 วันหรือว่าวันเดียว กลับมาเป็น balance phase อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น balance area 2 อันนี้เราจะรวมเลย กลายเป็น balance area เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกันเลยราคากลับมาเทรดอยู่ใน balance area 13 วัน แล้วราคาก็อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงมากนิดนึงในการเทรด area ตรงกลางนี้ ทางที่ดีควรรอนะครับ รอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ good trade location น่าจะดีกว่า นี่คือทองคำในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ เมื่อวันศุกร์ราคา break out ออกจาก balance area 9 วัน แล้วก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีอยู่นะครับ ดูมา 3 ตัว Target คือ Balance Area High ของ 15 วันนี้นะครับ แล้วด้วยความที่ Medium Time Frame เป็น Balance Phase เพราะฉะนั้นที่นี่เป็น Good Trade Location ของ Medium Time Frame Seller เขาจึงกลับเข้ามา Active ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคายังไงก็ตามยังโฮอยู่เหนือ Area Breakout ใน Short Term เพราะฉะนั้น Short Term จึงเป็น Imbalance Up นะครับตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ Area Breakout Buyer ยังคง Control Market อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป Retest Initial Resistance Zone ซึ่งเป็น Balance Area High ของ 15 วันนี้ กรณีที่ Buyer Control Market จริงเนี่ย แล้วราคาสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone ได้ เวลาเบรกจำเป็นต้อง hold นะครับ ถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ย นั่นหมายความว่า Medium Time Frame ก็จะต้องปรับจาก Balance Phase ไปเป็น Imbalance Up เหมือนกับ Short Term แล้วเมื่อนั้นเราน่าจะเห็น Buyer กลับเข้ามา Active เพิ่มมากขึ้น กรณีที่ราคานั้นเบรกลงมาใต้ Initial Support จะเริ่มเป็น Warning Sign สำหรับ Buyer โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเบรก 33230 มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็น Fail Breakout Pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ